สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับกินอย่างสมเกียรตินะครับอยู่ในตัวเมืองเลยถือว่าตรงนี้เป็นตัวเมืองนะครับแถวพระราม 4อยู่ที่โรงแรม Seekers Finder โรงแรมนี้นะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นร้านอาหาร modern Chinese คือเป็นอาหารที่แบบเป็นอาหารทันสมัยรุ่นใหม่นะครับเพราะเจ้าของเขาเนี่ยนะครับเดินทางทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นที่ ลอนดอนนิวยอร์กเมลเบิร์นต่างๆนานาก็เป็นเจ้าของร้านเดียวกับตงเพ้งที่โชคชัยศรีที่เราไปกินกันแต่ตงเพ้งเนี่ยเป็นร้านอาหารจีนที่แบบค่อนข้างจะแบบเรียกว่าเป็นร้านอาหารจีนแบบรุ่นเดิมอะรุ่นเดิมซึ่งเราก็ถือว่ารุ่นเก่าก็อร่อยแต่วันนี้มาเป็น modern Chinese เราไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรให้เรากินบ้างกับร้าน Charlie's by Tongpeng ครับตามมาเลยครับ ตอนนี้นั่งอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากจะนั่งอยู่ในร้านเรียบร้อยนะครับก็จะเจอเฮียเพ้งคุณชวลิตด้วยสวัสดีครับเฮียเพ้ง
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านตงเพ้งที่เราบอกไว้แล้วนะครับว่ามาปรับปรุงมาเปลี่ยนแปลงเพื่อจะให้เป็น
สวัสดีครับ
modern Chinese เหมือนเราลอนดอนเมลเบิร์นหรือประเทศต่างๆเขาจะมี modern Chinese แล้วร้านนี้ก็จะทำแบบนั้น
ใช่
มันจะต่างจากตงเพ้ง
ต่างกันครับคือตรงเพลงนี้เป็น
ตงเพ้งจะเป็น
traditional แบบ Chinese แบบที่เป็น
original เลย
original เลยนะครับที่เพราะ
คือแบบดั้งเดิมโบราณก็ได้
ดั้งเดิมที่ป๊าผมมาก็เป็นแต้จิ๋วเลยเนาะนะฮะแต่ที่นี่เนี่ยมันมาจากคอนเซปต์ Charlie's by Tongpeng เนี่ย
ชาลีมาจาก
มาชื่อผมนะตอนที่สมัยไปอยู่
พี่ชื่อชาลี
สมัยที่ไปอยู่อเมริกาจริงๆแล้ว
อ๋อ
ชื่อไทยคือชาวลิตนะพอไปอยู่ที่อเมริกาก็เลยชื่อว่าชาลี
ครับผม ร้านเนี่ย Charlie's by Tongpeng เนี่ยตั้งอยู่ในโรงแรมชื่ออะไรนะ
ฮะ Seeker Spiders ครับผมเป็นเครือของ Best Western
อ๋อแล้วเราอยู่ในโรงแรมนี่หมายถึงว่า
ครับ
พื้นที่ที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะทำไมถึงมาเอาโรงไม่เอาห้างมาเอาโรงแรม
อ๋อจริงๆแล้วคือเพื่อนเจ้าของโรงแรมคือเพื่อนกัน
อ๋อเพราะปกติส่วนใหญ่ร้านทั่วไปก็จะไปอยู่ในห้างในอะไรกันแต่ของพี่ชาลีหรือของพี่ชวลิตเนี่ยหรือเฮียเพ้งเนี่ยเรียกเฮียเพ้งแล้วกันเฮียตงเพ้งเนี่ยก็เลยมาใช้ที่นี่
<laughs> ใช่ ใช่
อ๋อโอเคเลยคราวเนี้ยจริงๆอะติ่มซำหยำฉ่าแตะเตียมเสียโบยอะไรเหล่านี้เพราะอย่างภูเก็ตเขาเรียกเสียก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นแบบติ่มซำนี่แหละแต่ว่าแล้วแต่จี
ครับ ใช่ แล้วแต่ว่าใช่
นแต่ละชนคนจีนมันเยอะเนาะมันก็เรียกต่างๆกันไปแต่ที่นี่เรียกติ่มซำ
ที่นี่เรียกติ่มซำครับผม
เพราะฉะนั้นคำว่า Modern Chinese อาหาร Modern Chinese มันคืออะไร
คือ มันจะไม่ได้แยกเป็นโซนเป็น region เหมือนกับว่าเรา
แต้จิ๋วฮกเกี้ยนกวางตุ้ง
แต้จิ๋วฮกเกี้ยนกวางตุ้งไม่ใช่แล้วแต่ว่ามันคือจีนที่กระจายไปอยู่ทั่วโลกเลยแล้วก็อันเนี้ยมันก็มาจากการที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวไปเมืองไชน่าทาวน์ในวอชิงตันดีซีในไชน่าทาวน์ในนิวยอร์ก
เดินทาง
ในลอนดอนในเมลเบิร์น
ในเมลเบิร์น
มาแม้แต่ไชน่าทาวน์ใน กัวลาลัมเปอร์ในสิงคโปร์
KL โอเค
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
มันก็เลยกลายเป็นทุกคนมี Chinese Modern
ใช่ซึ่ง
เขามีกันแล้วหรือว่าอะไรฮะ
เขาจริงๆแล้วมันคือการรวมกันของอาหารจีนเนี่ยแหละจาก
ไม่ที่อื่นที่ในประเทศต่างๆที่พูดถึงก็มี
ก็
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำ
มี ใช่
เมืองไทยน้อยมากนะ
คือผมว่ามันคืออาหารจีนแบบที่ไม่ต้องไปบอกว่า
ว่าเป็นกวางตุ้งเป็นฮกเกี้ยนเป็นแต้จิ๋วเป็นไหหลำไม่ต้องพูด
ใช่ แต่ มันคือจีนอะแต่ว่าแล้วแต่เลยแล้วอันนี้ก็คือเหมือนกับการรวบรวมเอาเมนูที่ผมรู้สึกว่าไปเจอแล้วเฮ้ยอร่อยดีก็เลยหยิบจากตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย
การที่ไปอยู่ในโรงแรมเนี่ย
มารวมกัน ครับ
ราคาแพงไหม
ไม่แพงเลย ราคาเริ่มต้นอันนี้เข่งละ50
แต่ต้องได้
บาท
อ๋อก็ทั่วไป
ใช่ครับผมแล้วก็อาหารจานนี้ก็100 กว่าบาทแค่นั้นเอง
ก็ทั่วไป
ทั่วไปครับ
โอเคคราวนี้เรามาดูว่ากินอย่างสมเกียรตินะครับสัปดาห์นี้กับร้านชารีบายตงเพ้งซึ่งเป็น Modern Chinese เนี่ยซึ่งเราไม่ค่อยได้เจอแต่อาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่ค่อยเจอ
ครับ
นะฮะวันนี้ได้มาเจอก็อยากให้เฮียเพ้งนะครับแนะนำหน่อยว่ามีอะไรให้กินบ้าง
อ่า
เริ่มจากติ่มซำก่อนไหม
เริ่มจากติ่มซำก่อนติ่มซำของเราเนี่ยมี
มีกี่อย่าง
44 รายการ
โอ้
นะมีให้เลือกตั้งแต่ติ่มซำตั้งแต่ของเด็ดๆขนมจีบนะฮะซาลาเปาต่างๆขนมมาลายโก้แน่นอนต้องมีแล้วก็ของนึ่งนะครับซี่โครงหมูนะฮะเป็นซี่โครงหมู
44 เลยอ่ะ อันนี้ต้องมี เต้าเจี้ยว
เต้าซี่
เต้าซี่เต้าซี่
นะฮะ
ขอโทษ
มีขามีตีนเป็ดนะฮะมีไข่เค็มนะมีกุ้งนึ่ง
อันนี้ในส่วนเดียวนะครับจริงๆมีทั้งหมด44
44 รายการ
วันนี้ที่มาโชว์ในรายการกินอย่างสมเกียรติเนี่ยให้สมเกียรติกินนะยังไม่ถึง
ไม่ถึง
เพราะกินไม่ไหวเราคนเดียว
ไม่น่าจะหมด
นะฮะ
ฮะแล้วก็จะมีพวกซุปนะฮะมีซุปเสฉวน
อุ้ยมีด้วยเหรอโอ
นะมีซุปเสฉวนด้วยครับ
้
มีซุปเสฉวนมีซุป
หูฉลามมีไหม
ไม่มีอยู่ในนี้แต่มีกระเพาะปลานะครับผมแล้วก็มี กระเพาะปลาตุ๋นมี ซุปเยื่อไผ่
อ่า
อันนั้นคือพวกซุปถ้าอยากจะมาทานสดร้อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ่า ก๋วยเตี๋ยวหลอด
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วนี่นะฮะ
อันนี้
อันนี้บอกว่าขายดีมาก
ใช่ส่วนโซนตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นอาหารจานเดี่ยวที่
จานเดียวที่คุณเชอรี่ชอบ
ใช่
ที่พี่เชอรี่เขาบอกว่าต้องกินเพราะว่าเป็นเมนูแบบจริงๆเมนูแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันใช่ไหม
มันก็มีทั่วไปแหละแต่ของผม
ไม่หมายถึงว่าในร้านมีประมาณนอกจากติ่มซำอ่ะ
อ๋อเมนูพวกนี้ใช่ไหมก็มีอีก30กว่ารายการ
โอเคเพราะฉะนั้นมีโซโห
ฮะ มีโซโหอันนี้เป็น best seller ของที่นี่
เหมือนมีที่ตรงเพ้งไหม
จริงๆมันคือก็คือผัดหมี่ซั่วเนี่ยแหละผัดหมี่ซั่วแต่ว่าใช้กุ้งเป็นหลักนะฮะแล้วก็
อร่อยอ่ะ
อันเนี้ยเป็นตัวที่ลูกค้าชอบมากเพราะมันทานง่ายแล้วก็
ครับผม
ไม่คือกำลัง ถ้าเกิดรีบๆมาเนี่ย
มาเลย
จานเดียวอยู่
ซอยอยู่เลย
นะครับ
แล้วนั่นนะฮะ
อันนี้คือยำแมงกะพรุนครับยำแมงกะพรุนแต่ว่าเป็นแบบมีความเผ็ดร้อนหน่อยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
อ๋อ มีน้ำพริกเผา
ใช่มีพริกคือเวลาคลุกแล้วก็จะแซ่บๆนะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวเด็ดที่ผมชอบมากแล้วก็มีคนบอกว่าผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะฮะว่ามันคืออาหารโปรดของเหมาเจ๋อตุง
ครับผม สุขภาพ อ๋อเหรอ
อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
คนบอกก็ช่างรู้นะ
<laughs> นะก็ มันคือ มะเขือม่วงมะเขือยาวนะฮะเอามาผัดหมูสับ
พวกมะเขือยาวมะเขือม่วงเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมากโอเค
ใช่ครับแล้วก็มีสมุนไพรด้วยใส่ใบสะระแหน่
ครับแล้วเมนูต่อไป
อันนี้เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
มันช่างน่ากินเหลือเกิน แล้วนี้เรามาเปิดหม้อกันหน่อยหม้อนี่อะไรอ่ะ
<laughs> ครับ อันนี้เป็นหมูแดงครับแต่เป็นหมูแดงสูตรย่างถ่านแบบฮ่องกง
หมูแดง
อ่า
อันนี้หั่นเป็นชิ้นเลยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอ่า
โอเค ขออนุญาตเปิดไว้เลยนะ
อันนี้ต้อง ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยมันจะต้องราดน้ำราด
มีน้ำราด ในนี้มีน้ำราดเป็นอะไรฮะ
นะ น้ำราดเป็นน้ำราดสูตรหมูแดงของเราครับผมเป็นน้ำหมักนะฮะ
โอเค อันนี้เป็น
และอันนี้เป็นข้าวผัดน้ำเลียบ
กำลังบอกเลยว่าน่าจะใช่
อ่า
ข้าวผัดน้ำเลียบเพราะฉะนั้นเมนูเท่านี้เนี่ยแล้วก็เครื่องจิ้มนะครับแล้วก็มีมัสตาร์ดใช่ไหมมี
ครับ มัสตาร์ดเหลืองมีชิคโช
ชุกโช
แล้วก็เป็นกระเทียมเจียว
แล้วก็ อันนี้ไว้อันนี้
อันนี้เป็นพริกเซี่ยงเป็นพริกเซี่ยงไฮ้
พริกผัดใช่ไหมฮะ
เป็นพริกใช่ครับทำเอง
อันนี้ไว้กินกับพวกติ่มซำเป็นหลัก
ใช่ ใช่ เป็นหลักครับผม
นะเพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าที่Chinese Modern นะฮะหรือว่า Modern Chinese ร้านอาหารแบบนี้หากินในเมืองไทยอ่ะผมว่าไม่ค่อย มีน้อยอ่ะมีน้อยจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เรามากินกันเลย
เออ
ผมจะเริ่มจากอะไรกันดี
แล้วแต่พี่เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตราดน้ำเออ
เอาติ่มซำก่อนไหม ราดเลยราดเลย มันน้ำลายไหลอ่ะ
เออ หมูสูตรเนี้ยมันจะนุ่มๆหน่อยเพราะว่าหมักเสร็จปุ๊บแล้วก็มันจะฉ่ำๆนิดนึงฮะ
เอาเหรอ ผมจะเริ่มจากติ่มซำ
เออ
ติ่มซำผมจะเริ่มถ้าแบบว่า
เอา
ขนมจีบอะขออนุญาตนะเพราะว่ามันเป็นหัวใจของติ่มซำเนาะ
ขนมจีบปูกับฮะเก๋าฮะ
ติ่มซำไม่มีขนมจีบฮะเก่าไม่ได้นะ
เออ
อันนี้เป็น จีบหมู
อันนี้ขนมจีบหมูครับผม
อันนี้จีบ
จีบกุ้ง
อ๋ออันนี้ขอเริ่มจีบหมู
จีบหมู
เราต้องจิ้มกับ ชิคโช
เนี่ยครับชิคโชเลย ใส่กระเทียมเจียวนิดนึงจะอร่อยมากฮะ
หมูแน่นแต่นุ่ม ขนมจีบ หมูเยอะมากแล้วนุ่มแล้วก็แน่นอร่อยครับ จีบเอาจีบกุ้งมั้ง ไหนเดี๋ยวกินไม่หมดเอาฮะเก๋าดีกว่า
เอา ฮะเก๋า
ฮะเก๋ารสเป็นยังไงพี่
ต้องลองชิมครับแป้งมันจะแบบไม่หนาเกินไปอะนะครับ
แป้งบางกัดปุ๊บเจอกุ้งเลยเพื่อนกุ้งเราอยู่ในปากเราแล้ว นะ
อันนี้ขนมจีบปูครับ
อยากเปลี่ยนไปทานแล้วอ่ะ
ซี่โครงหมูลองซี่โครงหมูนะฮะ
รับรองว่าเซตนี้อร่อยหมดเลย เดี๋ยวนี้ไว้กินตอนหลังจบรายการ
อันนี้มีกุ้งมีกุ้งนะฮะ
อะไรดีอะไรดี
อันนี้กุ้งนึ่งขิงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้กุ้งแชบ๊วยนะครับแล้วอันนี้เป็นซี่โครงหมูเต้าซี่
มีเพลง กุ้ง นะ อุ้ยเอากุ้งแชบ๊วยดีกว่า นึ่งขิงด้วย
นึ่งขิงครับ
อันนี้ต้องจิ้มกับอะไรครับ
อันนี้จริงๆมันจะหวานหวานนิดนึงของด้วยซีอิ๊วของมันอยู่แล้วไม่แทบจะไม่ต้องจิ้มเลยครับแต่ถ้าพี่ชอบแบบเผ็ดๆหน่อย
ไม่ต้องเลย ต้องจิ้มไหมฮะ
อันนี้กุ้งแชบ๊วย
ออกหวานหวานแล้วก็รสชาติแบบต้องจิ้มเลยก็ได้ มันครบเครื่องอ่ะเรียกว่าอร่อยเลยอ่ะ
อ่า
นะ เนื้อกุ้งก็อร่อยอ่ะ
เออ
มาทางนี้มั่งอันนี้ชิมอะไรดี
พี่ชอบ ตีนเป็ดไหมครับหรือว่า
ชอบทุกอย่างเลยอ่ะ เมื่อกี้กุ้งเราทำเองเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ต้องจิ้มละ
ในนี้ทำเองหมดทุกอย่างครับ
ไม่ได้ของฟรีนะเป็นของสั่งทำหมดต่อวัน
อันนี้มาจากครัวตรงเฮงเลยครับทำเองทุกอย่างครับ
เฮ้ยต้องจิ้มอะไรดีฮะ
อันนี้ ชิคโชนิดนึงก็ดีครับ
ลูกชิ้นกุ้ง ผัดก็เรียกผัดโสภณนะผักโสภณก็จะออกขมๆหน่อยแต่ว่าก็มีประโยชน์กับร่างกายนั่นแหละ รสชาติต้องเป็นยังไงเนี่ยพี่
มันก็จะมีน้ำ มันจะมีความหวานของ
หวานอ่ะ
มันจะมีความหวานของน้ำ
น้ำซุป
น้ำแดง
มันเหมือนน้ำแดงแต่ว่าพอกินเข้าไปเนี่ย มันแบบจุยซี่อ่ะ
ใช่ครับ
อร่อยเลยอ่ะ กินหมดลูกจะน่ากินไหมเนี่ยอร่อยเลยลูกใหญ่ๆแบบเนี้ย แล้วตัวน้ำแดงที่เข้าไปแอบสอบเข้าไปอ่ะมันทำให้แบบเรากินแล้วมันมีความแบบนุ่มนวลอ่ะแต่อร่อยมาก ต่อไปกินอะไรดีเฮียตงเพง
ลองตีนเป็ดไหมครับเออ
นี่ตีนเป็ดนี่ตีนเป็ดนี่โอ้มีกระดูกอยู่ไหมเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้ เอา
ล้อเรียบร้อย
เลาะเรียบร้อยแล้ว
โอ้น่ากินมากเลยแล้วก็เบสมันมีหมู โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ต้องชิคโชงไหม
ผมว่านิดนึงก็จะน่าจะ
น่าจะมีรสชาติเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ เคี้ยวได้เลยครับไม่มีกระดูก
มันมีเอ็นกรุบๆทำให้เรารสชาติแบบกินแล้วมันอ่ะกินแล้วสนุกอ่ะ
อ่า เป็นคอลลาเจน <laughs>
อร่อยและสนุก ต้องตีนเป็ด นุ่มเลยมีเอ็นเนื้อปุ๊บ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 นี่อันนี้กันนะอันนี้อะไรนะเฮีย
เป็นสาหร่ายครับผม
เรียกชื่อกันจนหมดไปแล้วเนี่ย
อ่า
เรียกชาลีก็ได้ตรงเพ้งก็ได้ชวลิตก็ได้ นี่ก็ชิคโชว์หน่อยเนาะ
อันนี้ฮะหรือไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้นะครับเพราะน้ำราดมันก็
เหลืออะไรดี เราเชื่อเจ้าของ มันมีน้ำอยู่เป็นน้ำอะไรฮะน้ำซุป
เป็นน้ำซุปเหมือนน้ำแดงอะครับ
สาหร่ายหอมมาก คือบางร้านที่เรากินนะเห็นตรงเม้ง สาหร่ายไม่มีกลิ่นเลย
อืม
ร้านเนี้ย กลิ่นสาหร่ายพร้อมกับหมูสับแล้วน้ำซุปที่เป็นน้ำแดง อร่อย อ่ะตรงนี้ติ่มซำนี่ก็ชอบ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 หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวกินหลังไมค์
อ่า
มากินอาหารจาน
มาลองอาหารเป็นจานดีกว่าครับ
ไม่เป็นจานเนี่ยจะเริ่มจากเส้นหมี่ก่อนเพราะเป็นคนชอบกินเส้น
เออ
อันนี้ต้องใส่อะไรไหมฮะคิกโชว์ไหม หรือไม่จำเป็น
ผัดหมี่จริงๆแล้วสามารถส่วนตัวเนี่ยผมไม่จิ้มชิคโฉแต่ว่าผมจะโรยพริกป่นนิดนึง
อ๋อนี่ส่วนตัว
<laughs> ฮะส่วนตัวแต่ว่า
ถ้าลูกค้าขอมีไหมฮะ
ลูกค้าขอมีครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย
เครื่องปรุงอะนะ ขอเครื่องปรุงอะนะ
มันมาเนี่ยเราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับชิคโฉนิดนึง
ผมขออนุญาตไม่ใส่ชิคโชว์ก่อนผมขออนุญาตไม่ใส่อะไรเลย เป็นเมนูที่ เฮชลีหรือว่าพี่ตงเพ้งบอก
เป็นบอกว่าเป็น best seller
best seller อ่ะ
best seller ของที่นี่ครับ
อร่อย มันหอมอ่ะ หอมจากกุ้งด้วยล่ะ หอมกุ้งแล้วหอมซอส
ใช่อันนี้เราก็ใช้กุ้ งทะเลกุ้งเป็นกุ้งแชบ๊วยเนาะอ่า
มีซอสที่ผัดต่างหากป่ะ
ใช่ใช่ครับอันนี้
ซอสหอมมากอ่ะ หอมชิคโช
เป็นซอสสูตรของเราเอง
หอมมาก อร่อย ตอนนี้ถึง
อันนี้
ยำแมงมุม
อยากจะลองให้คลุกให้ไหมฮะ
เอาเลยฮะ
อ่า
เฮี
ขออนุญาตนะครับ อันนี้คือ
ยตรงนี้จะคลุกให้ อันนี้แบบ
อันนี้จะแซ่บเลยนะครับ
เป็นแบบ
รสชาติแบบว่า
เป็น modern Chinese จริงๆแล้วก็
เป็น
กึ่งออกไทยนิด
ออกไทยนิดๆใช่เพราะมีพริกขี้หนูมีตะไคร้ด้วย
ๆมีเมนูที่เป็นไทยไหมฮะ
ฮะ เมนูจริงๆมีครับต้มยำ
เช่นอะไรฮะอ๋อ
ที่นี่ขายต้มยำดีมาก
ฝรั่งชอบต่างชาติคนจีนนะ
ใช่ฝรั่งชอบนะมาแล้วก็ใช่แล้วบังเอิญว่าสุจริงๆตั้งแต่ต้น ตรงเพ้ง original เนี่ยก็เป็นเมนูที่ มันเรามีขายอยู่แล้วแล้วก็ลูกค้าก็ชอบทั้งๆที่มันไม่ใช่อาหารจีนเนาะแต่ว่าต้มยำเนี่ยขายดีมากเพราะใช้น้ำมะพร้าวอ่อนผสม
เออ อ๋อ
มันก็จะมีความหอมของเนื้อมะพร้าวแล้วก็น้ำมะพร้าวอยู่
ที่ตรงเพ้ง original ก็มี
ใช่ครับ
ที่นี่ก็มี
มีครับ
ก็อาหารไทยมีไม่กี่อย่างมั้งครับที่เนี่ย
มีไม่กี่อย่าง
ที่ชาลี
มีอันเนี้ยเรามีลาบเป็ดย่าง เพราะว่าเรามีเป็ดย่างอยู่แล้วแล้วก็ถ้าอยากจะได้ตัดเลี่ยนหน่อยนึงก็ทานเผ็ดๆก็มีลาบ
อืม โอเค
อ่า
อันนี้เป็นยำ
ยำแมงกะพรุนฮะ
แมงกะพรุน รสชาติแบบเหมือนกินอาหารไทยที่จัดจ้านแต่ว่าใช้แมงกะพรุนที่แบบแพงนะแมงกะพรุนนะไม่ได้ถูก
ใช่ใช่ครับแล้วทำยากนะฮะถ้าจะให้แมงกะพรุนมันเด้งมันกรอบมันกรุบแล้วก็ไม่มีทรายเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ดีเนี่ยมันจะมีทรายติดอยู่
ถูก ถึงเมนูนี้ละ
นี่อันนี้เป็นเมนูโปรดของผมครับ
ผมจะบอกพี่ตงเพ้งว่าผมมาชอบมะเขือมาก
อืม
มะเขือยาวมะเขือแพะอะไร พูดหยาบไม่ได้มะเขือม่วงมะเขือเปราะมะเขืออะไรก็ตามมะเขือพวงมะเขือทุกอย่างชอบหมดแล้วโดยเฉพาะอย่างนี้มะเขือม่วงชอบมาก
อืม
อันนี้ใส่กับหมูสับ
อันนี้ใส่กับหมูสับครับผมแล้วก็ผัด
ใส่ใบโหระพา
ใบโหระพา
เหมือนผัดมะเขือยาวคล้ายๆ
ใช่ใช่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเมนูเนี้ย รสชาติมันก็จะมีความเป็นไทยๆอยู่นะเพราะว่ามันมีใบโหระพาแต่ว่าที่เมืองจีนก็ขายแล้วก็ที่ฮ่องกงอะไรเนี้ยครับก็มีเมนูเนี้ยขายดี
หอมมากหอมมากแล้วตัวมะเขือก็ไม่เละเกินไปคือถ้าเละเกินไปมันจะ
ไม่เละ
หมดอารมณ์อันเนี้ยมะเขือกำลังดีเลยนะฮะแล้วก็ตัวใบโหระพากับ ตัวหมูสับหมูเสิร์ฟเลยเข้ากันเลยพี่อร่อย อันนี้เป็นหมู
อ๋ออันนี้ก็เป็นหนึ่งในเม
ที่คนนิยม
นูที่คนชอบเพราะว่ามันกินแล้วมันทานเพลินมากครับ
ยิ่งชอบแบบมันๆอย่างนี้นะคนชอบมากกินง่ายมันนุ่ม
เออ เออแล้วที่นี่
อันนี้เป็นเมนูชื่ออะไรนะ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือเลยครับ เออ
แต่ร้าน original ไม่มีนะ
ทีนี้ที่จริงๆ
ก็ทำได้ถ้าสั่ง
เอาตอนนี้เอาไปใส่แล้วเพราะว่าที่นี่ขายดีเพราะทางนู้นก็เริ่มเรียกร้อง
โอเค
อันนี้เป็นเมนูที่ใครชอบดื่มเนี่ยจะเป็นเมนูกับแกล้มที่อร่อยมาก
นุ่มด้วยกรอบด้วยถ้าเป็นคนพูดจะว่ากรอบนอกนุ่มในแต่นี่มันกรอบข้างบนนุ่มข้างล่าง คนละแบบกันจะอร่อย
<laughs> อ่า
มาถึงอันนี้ละ
อันนี้เป็นหมูแดงย่างถ่านครับผม
หมูแดง เนี่ยเมื่อกี้หมูแดงย่างถ่านเนี่ยใส่ซอสตัวนี้ไปด้วยนะฮะซอสตัวนี้เขาจะมีให้เป็นซอสน้ำแดงเขาเรียกว่าซอสอะไรฮะ
จริงๆมันเป็นซอสหมักแบบฮ่องกงแต่ว่าเรามาปรับสูตรเพิ่มหน่อยเพิ่มความเป็นตรงเพ้งเข้าไปก็คือมีกะทิใส่เข้าไปด้วยมันก็จะหอมหน่อย
อันนี้ความลับนะเนี่ยความลับพ่อรู้พ่อตีแล้วเนี่ยมาบอกเขาเนี่ย
<laughs>
อันเนี้ย หมูใช้ส่วนไหนฮะ
อันนี้เป็นสันคอครับ
หมูนุ่มอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นมันจะจุยซี่มันจะนุ่มมันจะ
เมนูนี้ชื่อว่า
หมูแดงย่างถ่าน
หมูแดงย่างถ่าน
แล้วย่างถ่านจริงๆนะครับครับ
หอมมาก น้ำซอสก็หอมมาก น้ำตัวนี้ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำอะไรฮะ
ก็เป็นน้ำหมักหมูแดงที่เป็นสูตรมีคือเราต้องหมักเข้าไปให้มันเข้าเนื้อก่อนรอบหนึ่งแล้วก็เอาไอ้น้ำหมักเดียวกันเนี่ยแหละแต่มาทำซอสก็มาปรุงรสเพิ่ม
หอมเลยฮะน้ำหมักหอมมากเพราะยิ่งกับเข้ากับหมูนะมันแอบสอบเข้าไปอ่ะมันได้กลิ่นตัวน้ำอ่ะหอมมากอร่อยมาก
ครับ
เมนูสุดท้าย
เมนูสุดท้ายครับ
แต่ว่ากินไม่ได้โอ้ยเมนูสุดท้ายนี่มีก๋วยเตี๋ยวหลอดอีกเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อนดีกว่า
เนี่ย
ต้องยกทั้งชิ้นไหมฮะ
จริงๆก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยมันก็สูตรใกล้เคียงเราปรับปรุงมาจาก original เลยตงเพ้งก็มีนะครับที่ตงเพ้งจะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมใหญ่แต่ว่าที่เนี่ยเรามาทำ
ใช่ อันนี้ต้องยกชิ้นนะเนี่ยครึ่งเดียวได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ข้างในเป็นไส้เป็นหมู
เป็นไส้ผัด
ไส้นะฮะ
เป็นหมูสับผัดกับเห็ดหอม
อันนี้เป็นสูตรกวางตุ้งมั้ง
ตอนนี้น่าจะเป็นสูตรกวางตุ้งนะ original เลยเพราะว่าจริงๆแล้ว
เพราะใจจิวนั่งเรามีก๋วยเตี๋ยวหลอดไหม
มี
เราไม่แน่ใจเนาะ
แต่ว่า ไม่แน่ใจ
เพราะรุ่นเราแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
รุ่นเรานี้แบบลืมต้องรุ่นป้าป้ามาต้องถามแม่เนาะ
ก็ใช่แล้วจริงๆ คืออย่างก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ตรงเพงผมก็ไม่เคยไปเห็นที่ไหนเหมือนกันนะ
อันนี้ใส่นี่ใช่ไหมใส่ ไม่ต้องใส่
อันนี้จริงๆไม่ต้องใส่แล้วครับน้ำราด
ไม่ใช่ มันพร้อมแล้ว
มัน น่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดชารีบายตรงเพ้งครับ ดูหน้าก็รู้ โคตรอร่อย แป้งนุ่ม โดดไส้ไหนก็ มันแบบ
มีอาจจะมีกรุบๆของมีผักด้วยก็คือมีข้าวโพดยอดข้าวโพดอ่อนด้วย
นั่นน่ะ ในปากนี่แบบอย่ากลืนน้ำลายสิเพียงอ่ะ
<laughs> พี่กินแล้ว
เจ้าของร้านมันกลืนน้ำลายด้วยไงมันอร่อยอ่ะ
ก็
โคตรอร่อยเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยไม่เหมือนกันทุกร้านเลยบางร้านก็แบบนี้บางร้านก็แบบแต่เนี้ยไส้ในก็อร่อยแป้งก็นุ่มแป้งเขาแบบไม่เรียกว่า แป้งแบบบางๆอร่อยอ่ะ มาถึงข้าวผัดหนำเลียบ
ข้าวผัดน้ำเลียบครับผม
ต้องคลุกเนาะ
คลุกหน่อยฮะ
คลุกไหมฮะ
มันจะแซ่บๆหน่อยนะฮะ หมูสับผัดน้ำเลียบนะฮะ
หมูสับผัดหนำเลียบข้าวผัดเขาเรียกข้าวผัดหมูสับหนำเลียบใช่ไหม
เป็น ข้าวผัด ข้าวผัดครับผม
นะแต่ว่าอินกรีเดียนที่ใส่ก็มีหมูสับมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีหนำเลียบมีหอมมีพริกมีมะนาวครบเครื่อง
ก็มี ครับ
อันนี้ก็กึ่งไทยนิดๆสำหรับคนที่กินเผ็ดได้อะถ้ากินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาพริกเข้าไปคลุก
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง นะ เอาชิมเลย ต้องพริกต้องกระเทียมต้องมีครบ
ใช่
ทุกอย่าง เฮียตงเพ้งเฮียชาลีฝากร้านหน่อยสิว่าร้านอยู่ตรงไหนยังไงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเบอร์โทรศัพท์อะไรเชิญเลยครับ
ได้ครับ ร้าน Charlie's by Tongpeng นะครับผมตั้งอยู่ที่ ตรงถนนพระราม 4 ใกล้แยกคลองเตยนะครับอยู่ในโรงแรมอยู่ใต้ถุนโรงแรมชื่อ Seeker Spider นะครับผมสังเกตง่ายๆถ้าใครอยากจะขับรถหรือเดินทางมาเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเม็ดพาร์คเข้ามาในซอยประมาณ100เมตรนะครับผมอยู่ขวามือนะครับร้าน Charlie's by Tongpeng เนี่ยเปิดตั้งแต่ 6:30 เช้าเลยนะครับผมแล้วเราเสิร์ฟ breakfast แล้วก็ยาวไปจนถึง 5 ทุ่มนะครับทุกวันไม่มีวันหยุด ใครอยากจะสำรองที่นั่งนะครับ 063-220-7555 นะครับทักไลน์มาได้นะครับผมที่ @tp-charlie CHARLIE CHARLIE
ตามชื่อร้านเลย
ครับตามชื่อร้านเลยนะครับ
เปิดกี่โมงนะ 6:30
เปิดตั้งแต่6:30จนถึง5ทุ่มทุกวันนะครับสังเกตง่ายๆถ้าใครอยากจะเดินทางมาอยู่ตรงข้ามกับตึกไทยเลยครับ
โอ้ตึกนี้เก่าแก่มากสมัยดร.สมเกียรติออกวิมลใช่ไหม
ใช่ครับจสร้อย
ถ้าใครที่จะเช้าๆมาเนี่ยเขาไม่อยากกิน breakfast เช้าเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวกับโรงแรมอ่ะเราสามารถซื้อ breakfast เช้ากินได้ไหมครับ
ได้ครับ
หัวละเท่าไหร่ครับ
ก็ จริงๆ breakfast เนี่ยหัวละ220 บาทแต่ว่าใช่ครับไม่แพงเลยนะฮะแล้วก็unlimited
อู้ถูกจัง
แต่ว่าเราก็นอกเหนือจากเมนูที่อยู่ใน line breakfast แล้วถ้าอยากจะทานเต็มๆก็สามารถทานได้เหมือนกันนะก็สั่ง à la carte ได้เลย
โอเคนะครับวันนี้ขออนุญาต
ครับ
ข้าวผัดหมูสับหนำเลียบ จืดพริกพอดีอร่อย
ผมกลืนน้ำลายแล้วเนี่ยครับอยากจะทาน <laughs>
อร่อย ทั้งมีความเปรี้ยวความเผ็ดมีหอมหนำเลียบมีข้าวทุกอย่างแล้วข้าวเขาล้วนคือไม่ เรียกว่าข้าวดีอ่ะนะฮะ แต่ข้าวอะไรไม่บอกข้าวผัดหนำเลียบหมูสับที่เนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะเครื่องเคราต่างๆก็คงจะเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าเราจะทำแล้วออกมาฝีมืออร่อยมากข้าวก็ไม่หนึบไม่หนักปากข้าวร่วนๆนะข้าวร่วนๆแล้วก็ตัวพริกตัวกระหอมตัวนู่นนี่นั่นทุกอย่างเนี่ยมันเข้าตัวหมดเลยอ่ะอร่อยขออนุญาตอีกคำนะครับ โอ้ยเม็ดมะม่วงก็ไม่มีกลิ่นบางร้านนะอับนี่เม็ดมะม่วงเขาใหม่อ่ะ ขอบคุณมากนะครับพี่เพงครับคุณชวลิตคุณชาลี
ขอบคุณครับ
คุณตงเพ้งขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับผม
เอาความอร่อยมาให้กับเรากับ Modern Chinese Restaurant